ใช่ แต่ก็มีคำถามแบบอยากจะถาม GPT มากเลยอะ
ว่า
โซโล่2จะออกเมื่อไหร่ GPT น่าจะงงตอนนี้แบบ error เลย
เครื่องแฮงเลยอ่ะ
พังเลยเหรอ
เครื่องนิ่งไปเลยอ่ะ
ไม่ขยับเลยครับ
GPT ไม่ทันตั้งตัวเลยเตน
อ๋อ
เอาอันนี้ก่อนดีไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เขาบอกในเดือนกุมภาพันธ์เตนได้ปล่อยมินิอัลบั้มที่มีชื่อว่า TEN ออกมานะฮะและได้เริ่มเดินกิจกรรมโซโล่และในเดือนมิถุนายน
ครับ
WayV ได้ปล่อยมินิอัลบั้มที่ 5 Give Me That ออกมาถูกต้องอะไรยังไงอธิบายเพิ่มเติมได้เลยฮะ
ถูกนะครับถูกหมดเลยก็รอบนี้หลังจากโซโล่อัลบั้มของเตนก็มี WayV Give Me That ครับทุกคนได้ดู Give Me That ป่ะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าต้องแบบ Baby can you give me that
โอ้ยเห็นไหมล่ะ
เร็วกว่า GPT
เห็นไหมล่ะได้หมดเลยอ่ะ
ครับ
อยากขออีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหม
ได้ครับ Baby can you give me that Baby can you give me that Baby can you give me that Give me that Give me that Give me that Boom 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 boom
สุด
สุดมากครับ
สุดๆไม่มีใครหุบปากทุกคน